เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปี
ยังไม่ทันจบปีแต่ว่าเราไม่จบไปผมก็ยังคงไม่เข้าใจทำไมแล้วเรามันจบไปตอนอยู่กับเธอเหมือนฉันเป็นคนพิเศษและก็ตอนที่เธอท้องเหมือนฉันได้เป็นพระเอกแต่ตอนนี้กลับไม่มีเธอเดินจากไปตั้งแต่ยังไม่ทันปีฉันยังจำสัมผัสที่กอดกันได้ดีนั่งเพ้อฝันไปว่าเราสองนั้นได้เจอแต่ว่าความเป็นจริงแล้วทุกๆอย่างมันไม่มีเธอคอยบอกคอยเตือนผมก็อยากได้เธอมาคอยกอดตอนเครื่องตอนนี้ผมเหมือนเป็นดาวที่มันยังรอเคียงเดือนแต่ว่าสุดท้ายเธอไปไม่มาฉันเลยเกลียดเดือนธันวาเจียฉันทราบความผิดแต่ละเรื่องที่ตัวฉันไม่ได้ทำผิดไปไม่ต้องสนที่ฉันพลาดฉันก็แค่ไม่อยากให้เราทั้งคู่นั้นต้องด่าแล้วก็มาผิดใจตอนนี้ใจของเธอนั้นมันได้เปลี่ยนไปหรือว่ามีชายใดที่เข้ามาเปลี่ยนเธอผมไม่สนหรอกนะว่าเธอจะเกลียดอะไรแต่ในใจลึกๆนะมันก็อยาก
ได้อ๋อเพราะว่าฉันไม่มีกำหนดการและก็หวังลมๆแรงๆว่าสักวันหนึ่งนั้นเธอจะกลับมา แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเธอคงหมดทางเพราะว่าฉันนั้นคิดตลอดแต่ก็ได้แค่คิดเพราะเธอไม่กลับมาอ๋อฉันขอให้เขานั้นทำเธอผิดใจไม่ต้องห่วงฉันจะอยู่ตรงนี้บอกได้เลยว่าพร้อมถ้าเธอยอมกลับมาอ๋อและขอให้ฟ้านั้นทำเธอเปลี่ยนใจไม่ได้หวังแต่ก็พร้อมที่จะยอมรอเธอทุกวันจนฉันนั้นแก่ตาย
เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามตอนนี้เดือนกุมภาวันวาเลนไทน์แต่มีน้ำตาคิดถึงช่วงเวลาในปีที่แล้วยังมีเธอช่อดอกไม้ที่ให้ไปเธอยังเก็บมันเอาไว้ไหมแต่ว่าปีนี้ฉันเสียใจวันวาเลนไทน์ไม่มีเธอ